นายกมี งบลับเยอะ <laughs> งบลับเป็นพันๆล้าน นะครับนะแต่เขาไม่บอกว่าจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่า ใช้ในช่วงฉุกเฉินเนี่ยฮะก็มีงบลับเยอะแต่เงินเดือนจริงๆของนายกรัฐมนตรีเนี่ยแค่แสนกว่าบาท 180,000 เรื่องอะไรต่างๆนะ ไม่ถึง 88,000 เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการโอ้โหมาจากไกลนะฮะนะ พระชาญชัย ธรรมะ ชยธรรมโมวัดป่าหมอจากสุวรรณบุรี เจริญพรอาจารย์เฉวงศักดิ์ <laughs> โอ้หลวงพี่ <laughs> หลวงพี่อนุโมทนาบุญด้วยหลวงพี่ที่เข้ามาชมรายการนี่นะก็อนุโมทนาบุญผมก็นึกว่าใครนะฮะโอ้หลวงพี่นี่เองพระชาญชัยชมธรรมโม วัดบางปะหมอนะฮะนะรายการของเราก็มีพระ <laughs> ฟังด้วยสงสัยฟังตอนที่ผม พูดเรื่องทำบุญนะมั้งนะครับนะใช่ไหมหลวงพี่การทำบุญก็ไม่ต้องมีใช้เงินอย่างเดียวนะ การทำบุญก็ นะคือการทำ ด้วยกายวาจาและก็ใจนะฮะถือศีลก็ได้บุญแล้วนะศีล5ข้อขอให้ถือให้ได้ <laughs> ถือได้ได้เป็นบุญกุศลอย่างแรงนะ5ข้อบางคนทำไม่ได้ถึง5ข้อนะห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามนะห้ามพูดเท็จ นะห้ามดื่มสุราเนี่ยทำได้หรือเปล่า5ข้อเนี่ย นะครับนะทุกคน ทำได้หมดนะถึงเกิดเป็นมนุษย์ได้ นะเพราะว่ามนุษย์มีศีลแค่5ข้อเท่านั้นเอง นะครับ <laughs> ถ้ารักษาศีลได้ไม่ได้ถึง5ข้อเนี่ยไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์หรอก ขอบคุณมากนะน้องอัมพร เกิดเกตนะฮะที่เข้ามาในช่วงนี้ของรายการ นะครับนะ วันนี้ พี่สุนทรีฟังเพลงอะไรเอ่ยนะฮะบอกมาด้วยนะครับน้องวรพรยังไม่บอกเพลงเลยนะว่าอยากจะฟังเพลงอะไรนะฮะจะได้ จัดให้ถูก <laughs> จัดให้ถูกใจ นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามรายการของทางสถานีนะครับนะที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ให้การสนับสนุนรายการของทางสถานีนะฮะพอสัมพรานกุดขา รถยนต์คุณภาพเกรด A นะครับมีให้เลือกมากกว่า250 คัน มี2สาขาสาขาตรงข้ามโลตัสสัมพรานและข้างๆโลตัสสัมพรานนะครับโทรศัพท์สอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 034 222 300 นะครับ ขอบคุณร้านทองแม่สมัยนะครับร้านทองที่เก่าแก่ที่สุดของสามพราน ขอบคุณเพชรการแว่นนะครับตรวจวัดสายตาประกอบแว่นโดยช่างผู้ชำนาญงาน นะครับนะดีเจ ข่าวเปล่า ยังนะ ข่าวใช่ไหมเอาเดี๋ยวฟังข่าวสัก10 นาทีก่อนนะครับ
ต่อจากนี้ไปขอเชิญ